อุ๊ปส์ วงในหลุดปากเม้าท์ เธอคนนี้เลิกสามีแล้ว มีดาราหนุ่มมาตามจีบ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานหลายคนรู้จักกันในบทบาทพิธีกรอย่างแอนนา จากที่ทราบกันว่าเธอเคยเผยว่าขอออกจากวงการบันเทิงยุติบทบาทพิธีกรจากทุกรายการ แต่เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จาก เฟซบุ๊ก ที่ไลฟ์สดขายของและโพสต์ภาพสวยๆเลิศๆอยู่บ่อยครั้งให้ติดตามรับชมกัน แม้จะออกจากวงการบันเทิงแต่งานยังปังมากเวอร์ และสำหรับเรื่องความรักเธอได้เลิกกับอดีตสามีแล้ว ล่าสุดเพื่อนรักอย่างพุดเดิ้ลได้พูดกลางวงสัมภาษณ์ว่าตอนนี้มีคนมาจีบแอนนาเยอะมาก มีเป็นดาราด้วย แต่พอถูกถามถึงอักษรย่อแอนนารีบห้ามพุดเดิ้ลทันที พร้อมบอกต่อว่าถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เปิดตัวเลย ตอนนี้กำลังคุยอยู่